สบายดีพี่น้อง วันนี้มาพบกันคือเก่าพี่น้องกับหมอบ้านนอกพี่น้อง บ่าวนันฮัก
ลูกปลาลงไป หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย
ฮักก็มาแต่บ้านเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย หายามมองไล่มองพี่น้องเอ้ย กินข้าวอยู่หัวอยู่ห้องอีกพี่นี่มื้อนี้พี่น้อง
ชีวิตบ้านนอกเฮาสุด
อ่า ชีวิตบนบ้านเฮาก็ไปแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย สองคนพี่น้องมื้อนี้
สอง
บ่าวนัน
มาสอง
ลงไปในหัวในห้องนี่แหละ
เด้อสีนนท์ได้มาอะไรมองเด้อ
<laughs>
ไอ้สีนนท์ก็ฮอดพันเลยเนาะ
ฮอดแล้วเห็นแล้ว เห็นเลยฮอดพันหนึ่งคนเพิ่นว่า
เป็นว่าสิสลองจังได๋ป่ะนี่
จังว่า <laughs> ไปเบิ่งนำกันพี่น้องไอ้มันสิมานหรือบ่มานพี่น้องเจ้าว่าเจ้าของน้องเขาบ่ให้ไล่ธรรมะเจ้า ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งข้าวก็เขียวงามขนาดพี่น้องไอ้สุกแล้ว บ่ทันได้เกี่ยวนี่ อันนี้ข้าวเบานั้นตัวนี้
แม่นพี่น้องเอ้ย เป็นนะบ่นั้นได้
<laughs> ตัวนี้ข้าวขาวของหมอพี่น้อง ข่าวมาเบิ่งซื่อๆนะพี่น้องบ่แม่นข่าวเฮาสิเกี่ยวดอกข่าวเขา
เขาเฮาเพิ่นนี่โอ้รวยแล้ว
<laughs> ทั้งสองนี่บ่มีไห้มีหน้าดอกพี่น้องเอ้ย ข่าวสุกแล้วบ่ทันได้เกี่ยวดอกเขาก็ได้ผลยังตกพี่น้องเอ้ย ฮะ
น้ำมันบ่ได้
โอ้เบิ่งน้ำพี่น้องเอ้ย น้ำก็หลายโพดเลย ไปพี่น้องอันนี้บ้านนั่นเพิ่นเกียมแล้วพี่น้องเอ้ย ลง
กลางบ่
ลงพายบ่นี่พี่น้อง
เพิ่นสิกลางอยู่บ่ กลางอยู่
กลางคอจากเศร้าโตยังบ่ได้คอลาย
ก่อนเลยอุกใจแล้วไป
<laughs> คอจากเศร้าโตบ่ได้คอลาย
เดี๋ยวก่อนนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นสิให้หรือบ่ให้ก็เอาเศร้าโตพี่น้องเอ้ย
ปิดจะบ่ได้ปิดกล้อง
เปิดละ อ่าพี่น้องไอ้ฮอดหม่องแล้วพี่น้องเนี่ย สิเอานั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย ปูปลาหน้าน้ำนะ จะเอาในพายนี่แหละพี่น้อง ปลาลายหรือหน่อยก็สิฮู้กันมื้อนี้ล่ะพี่น้อง นี่น้องตัวนี้แหละ
ตอนนี้เพิ่นก็ลงไปแล้วเป็นตากล้องให้เพิ่นพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง ว่า
บ่ได้ยินเด้
สองคนพี่น้อง
บ่เข้าได้จ้ะว่า บ่เข้าได้จ้ะว่า
เอาเลย
เออมันจะต้องข่อยพี่บ่ กลางมองพี่น้องมากลางมอง สิลอง ลองเบิ่งมันสิไกลส่ำใดหั้นนะ สิตัดทางผีลองเบิ่งก่อน หาไหลมองพี่น้องเอ้ย นั่นอยู่โคกอะไรเพิ่นเป็นตากล้องให้พี่น้อง มาสองคนหมื้อนี้ โอ้ปลาน้อยแตกจากๆเลยนั่นนี่ ปลาลายอีหลีพี่น้องผู้ ปลาคอใหญ่แล่นวะ อ้อมมาในดอนหน่อยนี่แหละพี่น้อง บางเทื่อมันนั่นอยากลง ให้คำมาเบิ่งมาส้มก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอเลยนะพี่น้อง มากับเบานั่นมันมาหากินพี่น้อง ต้นสวยๆเลยพี่น้อง ไหลมอง สิได้บ่ได้ละติดตามส้มน้ำกันพี่น้อง กลางแน่น หน้าต้อนเขาเจ้าเลยเห็ด <laughs> อากอะไร ฮะ คือสิบ่ได้ติ <coughs> อ่าพี่น้อง คันบ่ได้นี่มันก็สิ สิไปหาเล่นน้ำหวยพู้นแหล้ว มองมันลัดมาพี่ก่อน กลางอันซิกแซกมาแถวนี้แหละพี่น้อง ลัดปลาขาวแถวหวยแถวแถวพายพี่น้อง ปลาในพาย แล้ว สิได้คือมือน่ะจะบ่เนาะ <laughs> มันลองหมดลงหมดแล้วบ่จัก อยู่ในป่านี่แหละเบิ่ง อะไรในป่าเนี่ย ชุดมองในป่านี่ล่ะป่าน่ะ เราสับลงน้ำบ่ เอาของไข่นั่น
ไข่ไก่อะไรพี่น้องสิบ่เห็นเลยนะ
<laughs> เห็นปูเห็นปลาเนาะ ย่อย่อมาก่อน
เอาเบิ่งพี่น้อง นี่ตึกแล้ว
ย่อย่อมาก่อนปลาบ่แล่นกับกับบ่มีแล้วพี่น้อง คือเห็นสิเปลี่ยนหน้ามาใหม่พี่ก่อน <laughs> ย้ายคิวก่อนตัวนี้ ปลาอยู่ปลาเขาพี่พี่น้องเอ้ย ปลามาลิอยู่ปลาเขาพี่ สงสัยปลามาลิอยู่ปลาเขาพี่น้องอะ เมืองมาลิอยู่ปลาเขาพี่ละ อู้พี่ พี่ ปลาซิวแน่ ใส่กระสอบเลยวะเต็มกระสอบพ่อวะ <laughs> ไม่ใช่ปลาครับว่ามันลายนะ จะเหยียบมองบ่
ยังดิ้นนี่นะ
ฮะ เอาดู
หวาย
ไว้มีแต่ขี้เถ้าไปหน่อย ปากประมาณแล้วขนาดนี้ เออ หาโต๊ะสิบโต๊ะก็จะบ่ได้กินแล้วคะแนนนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อันนี้บ่สิได้กิน
เจ็บไหม
โอ้ยพี่น้อง เออครับผมต้นใส่
เจ้ามีบ้านนี่เนาะ
โอ้ย บ่มีพ่อโต โอ้
เด้
เขาก็ได้ปลาเค็งตัวหนึ่งพี่น้อง โอ้
จอสิบ่ได้พี่น้อง
เออ ปลาเค็งปลาเจาะ <laughs> ข้างหน้านี่คือว่ายังยอกอยู่นี่นี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยสิได้คู่มันเนาะ
โอ้ยมาคู่กันนี่นี่
โอ้ยมาคู่กันก็สิได้นะยายๆปะนาง
ใส่กระสอบแล้วมันจะมันหลุดมือไปอีก
บ่เป็นหยัง หัวหน้ายังมีเนาะ
มีมีโอ้เสียดายตัวน่ะเว้ย
แต่ว่าผู้เดียวได้นี่นะบ่ได้เว้าหยังได้เว้าผู้เดียว
เสียดายเด้ตัวน่ะ
บ่จริงท้องก็เสียไว้นี่ว่าเนาะ
<laughs>
ไม่แล้วนะ
เออคือสิโอ้นี่นี่อีกทีละ
แน่ กายคู่แล้วนี่นะ
กายคู่แล้วทั้งรุมมีอีก
โอเคโอเค
ปลาขาวตัวนี้พี่น้อง
เอาตัวสุกๆมันๆเด้อ
สกมันมัน ได้สองได้สามได้สี่ไปสองไปหนึ่งแล้วพี่น้อง
ไปหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเอาอีกเอามาอีก
ปลาหมอบ่นี่นะ
ปลาเค็งปลาเค็ง
อู้ ปลาเข็ง โอ้น้ำมันปักมือ มองจีกมาแล้วนั่น
ต้องบ่ต้องให้ลงตอนเนาะเห็ดแบบนี้แหละ
<laughs> หลัดอันนี้กหนาตอนเขาโหลดพี่น้องไอ้
เบิ่งเด้อ
ที่จับเนาะมันมันจับยาก
อืม อันนี้
คือปวดยากแท้อันนี้
มันสิขาด
มาตัวสิรุดปลดแป๊บเดียวรุดไปเลย มาตอนนี้ปลดให้รุดกับบรุด อ๋อปิ้งกินมันนะพี่น้องแซ่บๆเลยนี่
บ่อยากเว้าหลายจังวะ
มันอยากว่าหลาย
นี่อ่านของสอน
คำมันถึงแท่นี้ก็จะได้ปลามันถาลงตรงลง
อยากเว้าหลายยากยากจังหน่อยนี่ก็ได้
โต๊ะนี้
มันมักถืออยู่บัดสุดท้ายเลย
<laughs>
ไปอีกตัวเลยนี่
ได้สามบ่
สี่ตัวนั่นเนาะ
สี่ตัวไป
เข่งมีสามเนาะ
เข่งมีสาม
ตัวหนึ่งแต่ว่าไปตัวหนึ่ง
เออ
ไปกลางไม่เท่านั้นโอ้ยท่าน
เออยามมังกรคันบ่ถือกับสิกลางกลับคืนแล้วแบบนั้น แน่ๆๆได้อีกแล้ว
เก่งเนาะ
ปลาเข็งเออ
มือนั่นคือบ่ได้เนาะ
มื้อน่ะบ่ถือปลาเข็ง ปลาเข็งมันก็แซ่บพี่น้อง เย่ๆพี่น้องปลาเข็ง
เก่งปลาขาว
อืม หากินแบบธรรมชาติพี่น้องบ่ได้ลักของไผอีกพี่น้อง
<coughs> หวังเพิ่นจะว่าขออนุญาตเลยติ
อืม
อยากจะของน้าเรียบร้อย
น้องลุงอันนี้พี่น้องเอ้ย
ยันเจ้าของน้าปลาพี่น้องไอ้ติสองตัวว่า
เพิ่นเอาให้พร้อมอีก เจ้าของน้องเพิ่นเอาให้พร้อมอีกย่านเฮาบ่ได้
อืม
สองตัวบ่เพิ่นให้
อืมปลาขาวตัวใหญ่
เออ
ได้อยู่สองกิโล
<laughs> ตัวใหญ่เลยบ่ ปีหน้าคันสิเฮ็ดตรงนำสิส่วนดอกนี่
บ่
อ๋อ
คือว่าเนี่ย
หากตรงก็จักอยู่ไสตัวบ่ทันได้ไปถามร้านเขาซ้ำ
บ่เพิ่นนั่น บ่เพิ่นว่าเฮาจักสิ
จะเฮ็ดส่ำใด
บ่ปกติคือว่าเนี่ยอาจสิเฮ็ดนี่ดอก
อันนี้ก็บ่ปกติแล้วบางเทื่อเขาเฮ็ดผัดไปเวียกซะผัดว่า
เออโอ้ยเจ้ากับเฮาก็ส่ำกัน
เออ
เจ้าบ่ได้เมือบ้านจังได๋ บ่ปกติดอกเนาะ
อืมบ่ปกติ
ไปหั่นไปนี่
ก็เฮ็ดไว้ก็ดีบัดยามมันลงเขาก็อยากมายามนั้นเขาก็มายามเขา ก็ได้ คันเฮาบ่เฮ็ดผัดห้วยก็เรียกว่าปลาตัวนี้โอ้ย
กล้าดอกเพิ่นแล้วเนาะ
หมูได้เต็ม
ปิงบ่บ่มีปิง
หมูได้เต็มกระทางเฮาก็บ่กล้าไปกินน้ำ ของหมูอุ้ยเจ้ย
จู
มีกระปูนำ
โอ้มีแถมท้าย
อุ้ยยุ้ยโอ้สามตัวนี้
โอ้ยปากเค็ดปากยำติสนะ
เออ
ลงมาลงมา
นี่
ยำดอน ขึ้นไป ปากเค็ดปากยำเด้
อ๋อมันจะปลาเค็งพี่น้องเอ้ย
หมื่นวิวบ่จักคลิปนี่
เออสาธุ
บ่ปกติคลิปหาปลาไปเบิ่งเนาะ
<laughs> โอ้มาพี่น้องมากับบ่นั่นหมดนี่สองคนพี่น้อง
โอ้ลองลองพิสูจน์เลยเนาะ
เออ
ตอนเฮาเว้ากันมาว่าหากินสองคนสิเป็นอะไรเนาะมาลองเบิ่ง
มานอีหลีพี่น้องเอ้ย
ยังบ่เคยหาสองคนจักเทื่อ
เคยไปแต่สามบ่
เดี๋ยวสิลองใส่เบ็ดมื้อแลงเนาะ
ใส่เบ็ดอีก
ขุดขี้กระเดือนหม้องใด
บ่อึดดอกนะ
อืม บ้าอย่าว่าบ่อึดเด้อขี้กระเดือนนะบางบ่อนก็อึดเด้
บ่อึด บางบอนแต่เฮือนข่อยหันบ่อึด
เออใครอยู่ ใส่ปลาดุกได้ขี้กระเดือน
บ้า
ปลา
เกือบติดดองเลย ฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้
อะไรมันอยู่ทางนี้วะปลานี่เนาะ
อยู่ตรงนี้ไหม
อยู่ทางนี้ ตัดตัวนี้เลยสะบัดนะ
เด็กผู้สาวแล้ว โอ้ยได้หลายแห่งดีเนาะ
ในไรแห่งดี
ได้เป็นร้อยแห่งก็
บ่จัก กลางรอบหน้าของเจ้า ไปใส่หม่องไม้พันนี่กู้กู้จากหม่องนี่ไปใส่หม่องไม้พี่น้องเอ้ย
ร้อยได้แข่งปลาเนี่ยก็
ฮะ
เชื่อก็
เออ โอ้ลายพี่น้อง ปลากับลายพี่น้องเอ้ย ได้สิบปลายแล้วเป็นบ่ บาทเดียวหนึ่งพี่น้องว่ามันสิบ่ได้ก็ยังได้พี่น้อง ยังมานอยู่ กำลังกูมองก่อน
ปาก นั่นสิบอกไปก่อน
ขออยากได้เศร้าโต ต้องใช้สิได้หลายกว่าเศร้าเลยบังคักแล้ว ขี้เถ้าน้ำก็มีโอ้ อย่างน้ำขี้เถ้านี่ล่ะ อย่างน้ำขี้เถ้า
เออเฮ็ดเทื่อนึงได้ใส่ไม้เนาะ
หืม
หลายเทื่อแล้วปะ
เอาก็เถื่อเดียวนี่ล่ะ
พิสูจน์เบิ่งเลยเนาะ
เออ พิสูจน์ลองมึงล่ะ
ใส่บ่มีเสียงนี่ก็พอแห้งอยู่เนาะ เจ้าใส่
<laughs>
แก้ไม่
แก้ไม่อีกวะแก้บ่ได้แก้
ภาคเอาเสียงอะไรจะไปใส่กันเฮ็ดได้แต่ว่าเฮาก็ยังเฮ็ดบ่เป็น
เออ เห็นบ่เป็น แก้ไม่ก็คือทายไม่
แล้วเนี่ยเอาไม้เซลฟี่เสียบเข้านั่น
เออ
มาบ่มีเสียง
บ่มีเลยเซลฟี่นะมึงแต่บ่มี
มีเฮา บ่มีเสียง ได้ถ่ายคลิปใหม่
เออ นั่นน่ะติดอีกแล้วนี่กลับมาติดอีกสองเลย
โอ้หมานเด้อ
พอใบขึ้นแล้วบ่ เอง กินปิ้งปลา
มันมันมัน
<laughs> อะไรอะไรห้องน้องเคยพี่น้อง เนี่ยมันมันอยู่ มันอยู่ส่วน
กลางบ่ประเด็นนี่น่ะ
กลางต่อเลยแล้วนี่
ยาวขึ้นเลย
ว่ามันนั่นกลางทำซื้อตัวยังพยายามตะคานออกไปก็ได้ เออ เออ
เอาเป็นเจ้าของมันแห้งกี่บัวนะ
ฮะ
เป็นของมัน
เอาของนะ ของใส่ปลานะมันยากเวลาปลาเขามันยาก ใส่กระสอบปากมันกว้าง
เราเห็น แห้งเลย
เออ ว้าว้าคู ว้า ตายตายเบรกกับอยู่เหยียบน้ำ ฮะ อู้เหยียบน้ำพี่น้อง เบรกกับอยู่ เบิ้ง อู้ ตายตายไม่เสียนปักตีนแล้วบัดนี้ เสียนปักตีนพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินกะบ่ เหยียบไม้ไผ่
แต่ว่าเขาก็
เหยียบไม้ไผ่นะฮะ เบรกก็ไม่อยู่ โอ้ตอนนี้ปลาบอกขึ้นมา เนาะนะ กระปูพี่น้อง
เด้น่ะ
เด้เด้
ปลาเด้
กระปูก็เอาไปจี
คือนะ
กระปูก็เอาเลยพี่น้องเอ้ย กระแสบเพื่อกัน ปูหน้าพี่น้องเอ้ย
กูก็ยังว่าตัวทึก
ตัวเทิกนะเอาไปเบิ่ง มันแสบมันมันบ่
ตัวแม่
ตัวได้ถือ ตัวได้ถือแล้วเก็บเพียบเลยแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวแม่ได้มันว่าเป็นยังกันมักตัวแม่เลยเนาะ
อืม
อะไร
ตัวแม่ละมักบ่
ตัวแม่โอ้มันนะ เห็นบ่เป็ดยังน้อยตัวผู้ตัวแม่ใหญ่
เออ มันเห็นบ่
คนยังมักตัวแม่เนาะแต่เฮา
<laughs>
บ่มักตัวทึกวะ
มักตัวเทิก ปลามันอยู่แต่ก้นอ้อเลย
ครับ
ที่นี่ก็มี
เออ
ปลาขาวฮะก็เห็นปลาขาว
ยามแบบนี้ก็ได้เนาะ
ปลาขาวอยู่แต่ปลาขาวนี่ปลาขาวนะ
ยามบ่ได้แล้วมันบ่ม่วนเนาะ
ปลาขาวพี่น้องเอ้ย ปลาขาวน้อย มองกับมองอีพอมาเนี่ยมาไล่ดูดูยันขาดครึ่งอยู่นี่ เออสุดแล้วบัดนะ แต่จังหวะยามคืนเออ ถาไล่นะหันจังหวะจากยามคืน ไปไปไล่บัดนี้ก็ ไล่ใส่จากยามอีกรอบนี่ โอ้หญ้านี่ก็คักขนาดทั้งนี้นั่น โดนเลยทั้งนี้โดนเลย เออย่องแยกย่องแยกเลยทั้งนี้ ซึมอะไรทั้งกลแล้วมันก่อน แล้วสิไล่ทั้งนี้ออกไปอีกก่อน ฮะ บอสสิไล่ทั้งนี้ออกไปอีกก่อน อยู่ที่หางแหลมหัวแหลมมันนี่ว่าปลา ถ้าเบิ่งพี่น้องรอบนี้ สิมานสิได้จักตัวพี่น้อง เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย รอบนี้ต้องได้ก็รอบก่อนแม่ นั่นน่ะสุดแล้ว โอ้ปลาดุกตีแต่เอากระสอบมาเลยไปแล้ว โอ้ หลุดไปเลย เออผัดอยากจับผัดย่านนั้น ยันเงี้ยงคนปักมันได้ก็ดี
ปล่อยไปบันหน้า
โอ้ไปทำปลาดุกบักใหญ่เลย
หน้าแก้ไหม
ว่าเสียดายดิ
ใหญ่ปะ
ให้เติบอยู่ สีเหลืองไอ้หอยเลย อืม อย่างปัก
ปลาดุกนามาเป็นที่ต้องการหลายๆคนนะ
ปลาดุกนาพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าปลาดุกพันธุ์นี่ก็กินอยู่เนาะ
อืม
นั่นบ่นั่นปานใด
ก็คือปลาดุกนา
อืมปลาดุกนาปิ้งกับมัน
ไปเด้อ ตัวหนึ่งไปตัวสองสิไปอีกบ่ ปลดกระจักยากนิดนึงพี่น้องนาน งาเรียบร้อย เขากระสอบเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
โอ้ยหนักหนัก
แม่นักปลาบ่ กับเราไปนะ
กู้พี่น้อง แล้วกำลังกู้
กำลังกู้กำลังกู้พี่น้องเอ้ย มันรอบวันหนึ่งนี่มัน ปลาดุกมันหลุดเนาะพี่น้องแล้วก็เลยกู้ซะพี่น้อง น้องเขาข้างๆกันไล่เจ้าก็ได้วะ เจ้าของเขาไปอยู่ ไปหลักไหลได้น้องเขาหน่อยเขาไม้ได้พี่น้องเอ้ย
แม่น้องลุง
เอออันนี้น้องของลุง เอาปากกาไหม
แล้วสองตัวเนาะ
อ่ามันสนับสนุนให้ละสองตัวผู้ กระปูถืออยู่พี่น้อง กระปูห้ามบ่ค่อยมักถอปลาดอกพี่น้อง โอ้นักขี้เท่า สาลายถือกลาย
อะไรบ้านนอก
สลายบ้านนอก สลาย แน่มีตัวลงมาอีกแล้ว โอ้โอ้แน่
หลุดซ้ำ
ไปอีกแล้ว
เก่งไป
ปลาเค็งปลาเค็ง เท่าขนาด มีแต่สลายแดงพี่น้องสลายเขียว อะไรพี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้วพี่น้อง สเดล่าสมิเนาะพี่น้อง พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์หมอบ้านนอกกับบ่าวนั่นพี่น้องมันเป็นมือกล้องให้พี่น้องมาเลย ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าพอละ บ๊ายบาย
ไป
บ๊ายบาย